มื้อนี้พักมายิงปลาพี่น้อง มาลุ้นกันนะครับ ฉีดพอจากโตบ่ มาบ่ายละ <laughs> ฝั่งนู้นเห็นเขายิงเอาอยู่ครับ ฝั่งเขานี่จะมีปลามาขึ้นบ่ ลุ้นกันเบิ่งนะพี่น้อง ผมว่าโดนนะพี่น้อง เนี่ยสายวิ่งแล้วครับ โอ้ ถือหางนิดหน่อย จะหลุดจะละ เดี๋ยวลงต่ำๆก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยว หามันเสียบ เดี๋ยวบ่มีแต้มพี่น้อง ว้า โอ้ไซส์ใหญ่ว่ะ ลงต้นไม้ก่อนด้วย ปวดปลา ลงต้นไม้มาแล้วครับพี่น้อง เกือบบ่ได้กิน เข้าติ่งเดียวเลยครับ อยู่ลึกหลายยิงเผื่อเอาขนาดเผื่อเลยเด้อเลย อู้ใหญ่ครับรุ่นนี้นะครับ น่าจะโลขึ้นนะพี่น้องตัวนี้นะครับ ดูขนาดเอาโลดนะครับ เดี๋ยว มีที่ยืนพี่น้อง ใส่ผลกำลังจะจิ้มน้ำ ข้ามผมว่า โอ้ ไปพี่น้องคืนบ้านเราดีกว่านั่งดูแล้วผมมีปลา ยิงปลาขอน้อยกับบุถึก นี่ครับเดี๋ยวไปชั่งปลาเบิ่งอยู่บ้านเนาะตัวนี้น่าจะเผากินแรงกะ คิดว่าจะแล้วแรงอยู่นะครับ 4-5 คนอยู่บ้านกะ พอได้ประหยัดค่ากับข้าวนะครับมากะได้อยู่ได้กินอย่างนี้เลยครับชีวิตบ้านนอกเราเนาะหาอยู่หากินกับธรรมชาติโอเค ได้ปลานิลไซโลตัวหนึ่งหวังว่าจะถึงโลด้วยพี่น้องไปกลับบ้านกันครับ มาเบิ่งพี่น้องปลาเฮาสิหนักปะเด้ พอโลบ่ อย่าดิ้นนะ โอ้โลขีดครับโลขีด คัก
น่าจะโดนไปเนาะแต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรเด้อ เห็นรอยลึกๆนะครับ ไปยิงปลานิลตอนแรงๆเด้อไปหาผึ้งกับบ่ได้ครับ ถึกบ่ล่ะ ปะทรงตัวน้อยแท้ โอ้ขนตึบไปนี่ หลุดไปแล้ววะ ลงน้ำเหรอ ลงพี่น้องลง เดี๋ยวปลาหลุด เดี๋ยวเด้อครับ คือสิได้ลงต้นเลยแหละ หลุดไปแล้ววะปลาหัว นะตัวน้อยแท้ เห็นรอยแวบๆๆมาลึกๆ โอ้เก็บบ่ได้กินพี่น้อง โอ้ บาดลงมาไป ได้อยู่ได้อยู่ เก็บหลุด นี่พี่น้องได้ปนอยู่ เกือบบ่ได้กินครับ เข้าท้องอยู่นิดเดียว โอเคเลยครับ มาลึกไหลตอนแรกผมนึกว่าเป็นปลาขอด้วยพี่น้อง มองเห็นแต่สันแนวนี้ไหม เหมือนปลาขอขนาดเลยก็ได้ละหนึ่งตัวน้อยๆเดี๋ยวไปดูอีกเผื่อได้อีกจากตัวหนึ่งพี่น้อง ไป